สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วย พบกับผมต้น Perfect Score กลับมาดูกันต่อนะครับกับฟุตบอลวันนี้นะครับมารอสดชื่นกัน ผมเองก็หยิบยกมาให้เหมือนเดิมนะครับ2คู่ที่น่าสนใจเป็นบอลยูโรปาลีกทั้งหมด ชอบก็จัดขัดก็สวนละกันนะครับแต่สำหรับใครคนไหนอยากได้เพิ่มหรืออยากตามเข้าไปสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ รวมเซียน 911 Sport Club add มาได้เลยครับทีเวน911 มีแอดนำหน้า ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่ตรงนี้หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับอย่างที่บอกครับในกลุ่มเนี่ยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว ยังมีเหล่ากูรูชื่อดังมากมาย อยู่ในกลุ่มและทีเด็ดของทุกคนอยู่ในโน้ตกลุ่มด้วยเข้ามาแล้วนะครับตัวเลือกเยอะแน่นอน และที่สำคัญสปอนเซอร์นะครับมั่นคงปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกเนี่ยเราไปกันที่เยอรมันกันก่อนเลเวอร์คูเซ่นครับพบเจอกับทางด้านของยูนิยงเซงยูรุสครับจากลีกเบลเยียมนะครับสำหรับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าโหดมากนะครับ10 นัดเนี่ยรวมทุกรายการนะครับหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไป1ครับชนะไปถึง8เกม เกมในบ้านเองก็เอาเรื่องสุดๆนะเล่นกันได้ค่อนข้างดีแพ้ยากมากๆส่วนมากก็จะเก็บชัยชนะอย่างเดียวตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของลีกเยอรมัน ส่วนทีมเยือนอย่างยูนิยงนะครับผลงานในช่วงนี้ก็ดีเช่นกันนะ 10 นัดที่ผ่านมาเนี่ยรวมทุกรายการนะครับชนะไป 5 เสมอไป 2 หลุดแพ้ไปแค่ 3 เกมเท่านั้นเกมเยือนก็ดูไม่ขี้เหร่ด้วยเล่นกันได้ค่อนข้างดี อันดับ 2 ของลีกเบลเยียมนะครับสำหรับคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อน ถ้าว่าเรื่องคุณภาพของลีกเนี่ยมองว่าทางด้านของเยอรมันอย่างเลเวอร์คูเซ่นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าวัดกันจากฟอร์มมองว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่สำหรับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นมาค่อนข้างแรงและมีไหลขึ้นไปอีกน่าไปมากๆแต่ไม่ไปดีกว่าวันนี้ต้นมือสกอร์นะครับขอยืนที่ยูนิยงเซงกิรุสนะครับมองว่าบุกไปนัดนี้ยันไหวถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับรอเยี่ยมโป้กันได้เลยสำหรับคู่ที่2ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของเซบีย่าคู่นี้ก็จะเตะเวลา 2:00 เหมือนกันสำหรับเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดูดีมากๆด้วยนะครับ10 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับแพ้ไป2เสมอไป1ชนะไปถึง7เกมเลยเกมในบ้านเอาเรื่องสุดๆนะเล่นกันโคตรดีโคตรโหดแพ้ยากเหมือนกันตอนนี้อยู่อันดับ4ของพรีเมียร์ลีกผู้เล่นในวันนี้ก็ส่วนมากจะพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคาเซมิโร่บูโน่หรือแอนโทนีนะครับพร้อมลงสนามขาดก็แต่แรดฟอร์ดเนาะรู้สึกว่าจะเจ็บหรือไม่ก็เช็คฟิตอยู่นะครับต้องรอเช็คอีกทีสำหรับทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับผลงานในช่วงนี้ต้องบอกว่ายังดูทรงๆนะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่10 นัดรวมทุกรายการแพ้ไปถึง5เกมนะครับเสมอ2เก็บชัยชนะได้แค่3เกมเท่านั้นเกมเยือนก็เล่นกันได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับในช่วงนี้อันดับ13ครับของลีกสเปนสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยจะเป็นเซบีย่านะครับที่จะทำได้ดีกว่าในทุกๆนัดแต่ในวันนี้นะครับให้มองไปได้เลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับมาค่อนข้างแรงและไม่เคยมา late แบบนี้มาก่อนฟอร์มก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นรอเยี่ยมโป้กันได้เลย ต้น Perfect Score ขอติดดาวคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2คู่ที่จัดให้นะครับมีทางด้านของยูนิยงเซงกิรุสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ตามไปสนุกด้วยกันได้เลยนะครับในกลุ่มใหญ่รวมเซียน911สปอร์ตครับ add มาที่ทีเวน911มีแอดนำหน้าหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยรับรองว่าสดชื่นและเยี่ยมโป้กันแน่นอนนะครับจัดหนักจัดเต็มเนาะไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ